มึงเอากูที่กูเห็นลุงฮะ
คอยอยู่พี่คอยอยู่พี่กับมือเจ้าหันเท้าไปเลยเนาะ
มันกูเอาหน้ามึงใส่กู
เอาเจ้าเสียตาบ่
แทบตายกูมือตาบ่ได้แล้ว
ว่า มันหน้าไม่ยั้งสนะมันก็เฮียสะอยู่นี่ โอ้เสียบ ไปไป เสียมือไป หน้าไม่ยั้งอะไรไปเอามาแต่ชาย อุ้ย หามึงไอ้มือกูพ่ง เจ้าเอาไปเห็น
ลูกว่า
เจ้าบอกว่าที่เจ้าโจ๊กหานาเจ้าหัน
เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้ยขนาดไปบ้านนั่นเดี๋ยวก่อนก็ยังเสียพ่อแห้ง
โอ้
ว่ามันตาบอดแต่เพราะสนะ เจ้าเห็นหุ่งอยู่ว่าคอย โอ้ย
ลูกแม่เอ้ยเมื่อตาหัวควาย
คอยอยู่พี่ คอยอยู่พี่แม่คอยอยู่พี่ คอยอยู่พี่ก็ยัง
เมื่อตาหัวควายล่ะ หาเอ้ยซอยแม่เด็ก
นี่แหละ โอ้ยเจ้าอันแม่เจ้า ก็อยากดูไผ่เจ้าคนนี้ก็คิดในใจ
หา อาจารย์ละเด็กญาติจะพัดพาเป็นเวรที่จากโศกเก่า
มาอยู่น้ำลูกไผ่ก็เป็นจังสี่บ่ลูกไผ่บาทลูกไผ่เมืองก็ได้
หาแม่กูแสบหนาเฮียจะรู้โอ้
ยายก็เฮ็ดจังไดสนะยายก็เฮ็ดจังไดคอยกัน
อยากลาเด้อยากที่ตายป่าถึง
คอยซอยเจ้าบ่ได้เด้แม่
ในหัวใจ คือสิสวงได้หาเออ
ลูกชายเจ้ากับมันไปทางไหนสมาให้เมียเห็ดยาตุยจังสิสนบักกอบขันก็ได้
โอ้ยเด้ หมอเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ลูกแม่เอ้ยเธอสิทุกข์ท้อยากให้บอกเคยปล่อยบาดาลดี
ลูกไผ่เจ้าก็ยังมาบ่คือลูกไผ่บ้านลูกไผ่เมืองเขา
โอ้ยเด้ หมอห่วงลาเด้ลูกแม่เอ้ยจักไปอยู่เด้ทางใดลูกเอ้ย
เจ้าก็เอาคอยยุพี่ที่สะเอาไปได้เลยเจ้าก็ได้
หา แม่นี่น้อยญาติแต่ตายป่าเด้ แม่ผู้ใดสิมา สวย
ข่อยก็ซอยเจ้าได้ซ้ำนี่แหละแม่ข่อยก็ได้
จะเข้าสวยไม่รู้ ไป หาเอ้ยเธอเข้าสวยไม่รู้ป่า ขนาดใครแน่น้องหาน้อ
แม่นความเจ้า คือบ้านคือเมืองเพิ่นก็ใครมันก็แม่นความเจ้าเว้าละแม่เจ้าเว้าถึง
หาเอ้ยหาญาติหลายเด้ ญาติแต่ตายจากลูกน้อย โอ้ย ถ้าตายได้สิสวงเว้ย เอ้ยลูกแม่เอ้ย
เจ้าอย่าเว้าจังสั่นได้แม่
หา แม่เสียจังไหนลูกเอ้ยแม่คือเจ็บคือปวดอยู่
จักสิให้ข่อยเฮ็ดจังไดแหน่ข่อยก็ซอยเจ้าได้จังสี่นี่ล่ะเช็ดออกแน่แถวนั้นเช็ดออกอย่าพอไหนมันหายแน่น้อยหนึงเช็ดออกเช็ดออก บ่เห็นหนุ่มตะไดแหงเฒ่าตะไดแหง
ไปทางไหนลูกเอ้ย ลูกเราไปช่วยตั้งแต่สองบาทอีกก็บ่เห็นหา
บักเสียนั่นบ่ จากว่ามันไปทางไหนดอก ข่อยก็ไปเด่นไปเที่ยวมันมาเห็นแต่เจ้าห้องเจ้าไห้อยู่ผู้เดียวเจ้าอื้ออาอื้ออาอยู่ไปสิจากก็ไปเห็นหยังเนาะ
มันเป็นอีหยังเยอะคือพากันไห้กันห้องอยู่แบบนี้ เป็นอีหยังอีหา
ฮะ
หน่วยแล้วไห้สมบูรณ์
อีแม่แล้วหาย
อ้าว
มึงเบิ่งแน่นี่จะเป็นไผ
เป็นอีหยังจังไห้จังห้องแม่เดี๋ยวนี้
จะเป็นไผเอาน้ำอีหยังมาให้เรา
พอท่านได้กินข้าวกินน้ำสมบูรณ์
ใส่ตุ่มใส่ตาแล้วมันเป็นตาบอดตาบอด
โอ้ยมันก็แนวสิตายมันก็แนวควายแล้วเจ้านี่ก็ได้
ลูกหลาน
ลุกขึ้นนั่งอยู่บ้าง
เราเศร้าไปอย่างนี้ตามภาษาผู้เฒ่าแล้วเนาะ
มึงเอาน้ำยังหนีแม่ช่วยกันเลย
กูไม่ได้อ้าง
เอาผู้ใดเอาช่วยกัน
ไปสิจับเนาะกูว่ากูเห็นทั้งสาวอยู่สิน้ำขวบน้ำกิ้ง้
โอ ยได้สิตายอยู่เจ้าแห้งเข่าแห้งในเจ้าก็ได้
กูมาตะบุญหน้าน้องผือก็มาเห็นนั่นกูสิ
แม่นอนแม่ตื่นตั้งแต่นอนแม่เห็นน้ำอยู่ข้าง แม่บ่เห็นลูกแม่ก็เลยว่าสิช่วยน้ำคือว่าบังหาไม่เอาน้ำมาไว้ให้แม่ลูกหลานเป็นน้
กูอยากแต่ว่าเมียมึงหันกูอยากแต่ว่าเมียมึงหัน
โอ้ยเจ้าก็บ่เบิ่งเนาะแม่เนาะเจ้าก็ได้สมมาคนเฒ่าอีหลีเจ้านี่ก็ได้ ໄປ ໄປ ຂ້ອຍຊິພາໄປໂຮງໝໍ.
ລູກຫຼານ ຊ່ອຍແມ່ແດ່.
ຫາຕົວມາຫາ.
ໄປ ໄປ ເອົາລາວໄປ ໂຈມລາວໄປ ແມ່ໃຜ
ມີແຕ່ຜູ້ຊິຕາຍ ມີແຕ່ຜູ້ເປັນຜູ້ປ່ວຍ ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ຈັກໄດ້ລະລະ ຈັກແຫຼະ ພາລາວໄປ ແມ່ເຈົ້າຂອງ ເຮັດເອົາບຸນແດ່.
ເອົາ ບໍ່ໄປນຳກັນບໍ່?
ໄປນຳກັນນັ້ນລະ. ກູຊິຢູ່ເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້? ກູຢ້ານແຕ່ວ່າເມຍມຶງຫັ້ນຈະຂ້າຍ່າເຈົ້າຂອງ.
ເວົ້າໄປມຶງກໍໄດ້ຕາບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເວົ້າໄປລະ ກູເຫັນຄັກແນ່ ລາງເທື່ອກໍກູກໍຍັງເຫັນ. ມື້ນັ້ນກໍໂອ້ຍ ແກງປາແຊບ ແກງໃຫ້ລາວກິນ ໃຜຊິໄປແຕກໄດ້.